ฟรีคิกครับคาราบูเอเปิดมาเสาสองไปถึงบอลด้วยแล้วเรียบร้อยเลยครับ ARIS ZARIFOVIC ครับมงเข้าไปครับที่เสาสอง โอ้กลายเป็นทีมเยือนครับพีทีประจวบที่ขึ้นนำไปก่อนครับ1-0
บุกตั้งนานครับทรูแบงคอกแต่ว่าเจอทีเด็ดลูกโหม่งเข้าไปครับ ZARIFOVIC เดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะเปิดของคาราบูเอออกมาชกไม่โดนก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมีมาเรียวทอมเบียขึ้นอยู่แต่ว่าโอ้โหใหญ่กว่าครับ ZARIFOVIC
เทขึ้นมงนี่ ทอมเบียเสียหลักเลยนะครับ ประกบไม่อยู่ครับมาเรียวทอมเบียส่วนไมเคิลฟาวเกสกาดก็ออกมาตัดบอลพลาดครับ โอ้เป็นความผิดพลาด ของ2ผู้เล่นแบงคอกครับก้อยด้วยครับของวอสซิมี่คาราบูเอ ยังนำอยู่แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับประจวบ ครึ่งหลังนี่แบงคอกลุยหนักครับแล้วนี่ก็เป็นจังหวะโหม่งของวันเดอร์ลุยส์ครับ โอ้จะเป็น super save เลยครับของขวัญชัยสุขล้อมครับปัดออกไป ได้โหม่งเน้นๆแล้วครับ บอลเนี่ย ปฏิกิริยาไวมากครับขวัญชัย เป็นจังหวะบุกต่อเนื่องเลยของแบงคอกและลูกนี้ครับโอ้โหโหม่งชนคานครับ ไม่ใช่ผู้เล่นของแบงคอกเลยครับเป็นกองหลังประจวบครับอย่างคว